ขั้นตอนลวกจ้า ลวกก่อนจังเอาไปหั่นหั่นแล้วจังมาทอด
อันนี้คือวิธีการเฮ็ดแคบหมูเนาะ
จ้า
เอามาเบิ่งสมุยเฮ็ดแคบหมูอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ
ลวกก่อนพี่น้อง
อันดับแรกก็คือต้มก่อนเนาะ
แม่น
ต้มแบบบ่ต้องสุก ต้มพอประมาณ
อืม หั่นเวลาหั่นมันจังหั่นง่าย
หลังจากต้มเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาแช่น้ำเย็นไว้ก่อนครับนี่ อันนี้คือต้มเรียบร้อยแล้วครับ
ตอนต่อไปจ้า หั่นจ้า หั่นหั่นหั่น เอามันออก นี่ เอามันออกจะประมาณนี้ นี่ เราก็จังทอดหมูติดมัน เอาออกสั้นหนึ่งปลาไว้สั้นหนึ่ง จ้า แบบนี้เลยจ้า เราก็มาหั่นมัน คันเราต้มมันก็สิหั่นง่ายนี่พี่น้องนี่เบิ่งนี่ เวลาหั่นมันหั่นง่าย หั่นง่ายกว่าหั่นหมูสดเด้อ เอาวิธีนี้ไปเฮ็ดเลย ต้มก่อน ต้มก่อนค่อยมาหั่น มีดเขานี่แห้งม่วนซอยหมู วางใส่ซื่อๆก็แล้ว ปรุงเกลือจ้าพี่น้องเฮ็ดแล้วแล้วแต่ถาทอด เรียบร้อย รอติดตามตอนทอดต่อไปจ้า ใส่เกลือให้มันนัวๆหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือสูตรสาวมุ้ย ใส่เกลือจักหน่อย พอให้มันซึมซับ ออกนัวๆจักหน่อย เวลาเราทอดแล้วนะ สำเร็จเรียบร้อยกับการหั่นวันนี้ สิบกิโล เบาๆ กะละมังละห้ากิโล โอเค เรียบร้อย ทอดแคบหมูโบราณจ้า ใส่ฟืนเอาจ้า พะล่นไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องจนกว่าน้ำมันมันสิออกพุ่นล่ะ ถึงสิเป็นแคบหมู น้ำมันออกเลย เห็นบ่น้ำมันนี่พี่น้อง เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าหนังหมูสิแหมจ้า หนังหมูแหมแล้วเราก็เอามาพัก พักจักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วเราก็จังมาทอดฟูจ้า สวยๆเลยจ้านี่ น้ำยาแตกแล้วเราก็ใส่ทัพพี นี่ สวยๆเลยจ้า รอติดตามตอนต่อไปจ้า สวยๆเลย พร้อมเทลงหม้อแล้วจ้า เรียบร้อย มาเลยจ้า ทอดจ้า แช่น้ำมันหนึ่งคืน ทอดฟูเลยจ้า ฟูแล้วจ้า กำลังเหลือง แต่ว่ายังบ่พอสิเอาออกให้มันเหลืองอีกกว่านี้ จังสวย เหลืองๆสวยๆจ้าพี่น้อง แคบหมูทอดใหม่ทุกวัน พร้อมเอาขึ้นแล้วจ้า แคบหมูสวยๆเลยจ้า พักน้ำมัน สวยงามมาก ถาดที่สอง เรื่องงามตามท้องเรื่อง งามดีพี่น้องเอ้ย
นะสวยๆงามๆครับ ขั้นตอนสุดท้ายจบพอดี วันนี้งามๆนี่กรอบๆแซ่บๆฟูๆครับ
สองตับ